นิทานชาวบ้านเรื่อง เสียงขลุ่ยยามค่ำ กาลครั้งหนึ่ง มีชายชราผู้หนึ่งชื่อลุงเพียร อาศัยอยู่ท้ายหมู่บ้าน ลุงเพียรไม่มีลูกหลานอยู่ด้วย แต่ไม่เคยเหงา เพราะทุกค่ำเขาจะนั่งเป่าขลุ่ยไม้ไผ่หน้าบ้าน ด้วยเสียงหวานนุ่ม จนคนทั้งหมู่บ้านคุ้นเคย วันหนึ่ง เด็กน้อยชื่อเม้งเดินผ่านมา แล้วหยุดฟังอย่างหลงใหล เขาถามลุงเพียรว่า ลุงครับ ทำไมเสียงขลุ่ยลุงฟังแล้วสบายใจจังเลย ลุงเพียรยิ้มก่อนตอบว่า เพราะลุงไม่ได้เป่าให้ดัง แต่เป่าด้วยใจ เม้งสงสัยอีก แล้วใจที่ว่าคืออะไรครับ ลุงเพียรหัวเราะเบาๆ ก็ใจที่ตั้งมั่นว่าจะทำให้คนฟังมีความสุขไงล่ะ ถ้าเราทำอะไรก็ตามด้วยความตั้งใจดี แม้มันไม่เพราะที่สุด มันก็จะงดงามเสมอ คืนนั้นเม้งกลับบ้านด้วยหัวใจอบอุ่น และตั้งแต่นั้นทุกเย็นเขาจะมานั่งฟังลุงเพียรเป่าขลุ่ย จนวันหนึ่งเขาเริ่มเป่าเองได้ และเสียงขลุ่ยอีกเสียงก็ดังเคียงข้างลุงเพียร กลายเป็นทำนองแห่งความสุขของหมู่บ้านเล็กๆ แห่งนั้น